วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามนะครับเมื่อเช้ามีการตักบาตร เทโวโรหณะ เมื่อเช้านะครับคนเยอะมาก ปีนี้มาเป็นครั้งที่สองนะครับ กำลังเดิน ลงมา จาก องค์พระใหญ่ ตอนนี้กำลังจะกลับ ดูบรรยากาศนะครับตักบาตรเทโวโรหณะ ตอนนี้ก็ของที่อยู่ข้างหลังนะครับจะเอาไปถวาย หรือไปบริจาคตามวัดต่างๆนะครับ กำลังจะไปต่อเช้านี้ ประตูวัดทางออกก็บอกขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ดูวิวด้านหน้านะครับนั่นตรงไปโน้นนะครับ วิวสวย ดูบรรยากาศนะครับ ขอให้ผมโชคดีและทุกท่านโชคดีด้วยนะครับสวัสดีครับสาธุ